เหรียญที่สร้างถึง 5 ล้านเหรียญ เหรียญ10 บาทหลังครุฑนะครับ ได้รับความนิยม ครบ100 ปีธนาคารแห่งประเทศไทย ปี 50 สร้าง 5 ล้านเหรียญ แต่ราคาแพงกว่าเหรียญอันดับ 1 อันดับ 2 5 ล้านเหรียญนี่เป็นอันดับ 3 ครับ สร้างน้อยอันดับ 3 เหรียญผ่านใช้ก็ราคาเกินเหรียญ 10 เท่านะครับ 10 เท่า 10 กว่าเท่า ถึง 20 เท่าก็มีไม่ผ่านใช้ อันนี้ผ่านใช้ก็ได้ 15 เท่าครับ ค่อนข้างจะผลิต 5 ล้านก็ไม่ได้เยอะมากนะครับสำหรับเหรียญกษาปณ์ เหรียญครุฑ 10 บาทหลังครุฑ ด้านหน้าก็เป็นร.5 และร.9 นะครับ